เฮ้ยเรื่องราวของใหม่ดาวิกาเป็นไงวะ ตกลงแล้วเขาเป็นดาราทิ้งพ่อจริงเหรอ โอเค ต้นเรื่องเนี่ยมันเกิดมาจากว่ามันมีคลิปคลิปหนึ่งใน TikTok เนี่ยแหละมันก็เห็นเหมือนกันนะ แล้วก็มีข้อความ ซึ่งบรรทัดสุดท้ายก็เป็นการจะสื่อสารว่าน้องไม่ดูแลพ่อ ซึ่งพ่อเนี่ยป่วยหนัก คราวนี้ใหม่ดาวิกานะคะ ก็เลยออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงเดี๋ยวอุ้มจะอ่านให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นใหม่ต้องขอโทษที่ทุกคนต้องมารับรู้เรื่องราวที่ไม่ดีในครอบครัวของใหม่นะคะ เรื่องนี้ใหม่คิดไว้ว่าสักวันต้องเกิดขึ้น เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถูกนำมากดดันใหม่และคุณแม่มาตลอด ใหม่ขออนุญาตชี้แจงคร่าวๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ของใหม่หย่าร้างกันตั้งแต่ใหม่10 ขวบ หลังจากนั้นคุณพ่อได้ไปแต่งงานใหม่ แล้วก็ไม่ได้มีการติดต่อกลับมาอีก ตอนนั้นใหม่กับคุณแม่ลำบากมาก เราสองคนมีเงินติดตัวกันแทบจะแค่หลักร้อย แต่แม่ก็สู้เลี้ยงใหม่ด้วยตัวคนเดียวมาตลอด พอใหม่เริ่มทำงานในวงการมีรายได้มากขึ้น ใหม่เลยมาคุยกับคุณแม่ว่า อยากติดต่อไปหาคุณพ่อแล้วส่งเงินให้คุณพ่อทุกเดือนดีไหม ซึ่งคุณแม่ก็สนับสนุน ใหม่ก็เลยส่งให้คุณพ่อทุกเดือนเดือนละ 20,000 ถึง 30,000 บาทมาตลอดระยะเวลา 10 ปีแล้วค่ะ นอกจากเงินเดือนแล้วใหม่ยังซื้อรถให้คุณพ่อใช้2คัน แล้วก็ซื้อบ้าน1หลัง แล้วก็ในวงเล็บนะคะบอกว่าที่ติดต่อขอรถคืน เพราะว่าคุณพ่อชอบไปดื่มเหล้า ใหม่ไม่อยากให้คุณพ่อเมาแล้วขับค่ะ เพราะว่ามันอันตราย ส่วนบ้านก็ขายไปเพราะว่าคุณพ่อไม่ได้อยู่ กลับไปอยู่กับครอบครัวใหม่ของเขา บ้านจึงร้าง ไม่มีคนคอยอยู่กลัวจะมีขโมย เกือบทุกครั้งที่คุณพ่อไปรักษาตัวที่ต่างประเทศ ใหม่เป็นคนดูแลค่าตั๋วเครื่องบินไปยุโรปชั้น Business Class ให้ตลอด ในวงเล็บเพราะว่าคุณพ่อตัวใหญ่อยากให้แกนั่งสบายๆค่ะ นอกจากนี้ใหม่ยังแอบโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวคุณพ่อในโอกาสต่างๆ เช่นในวันพิเศษ หรือในวันที่ใหม่รู้สึกว่าคิดถึงเขาเลยโอนให้เขา โดยไม่เคยตั้งคำถามว่าพ่อจะเอาเงินไปทำอะไรบ้าง แล้วก็ในวงเล็บ ใหม่เลือกที่จะไม่บอกคุณแม่เพราะคิดว่าคุณแม่คงรู้สึกไม่ดี แล้วก็ไม่อยากให้แม่เสียใจ ไม่มีใครกีดกันไม่ให้ใหม่เจอคุณพ่อนะคะ แต่ทุกครั้งพ่อทักมาหาใหม่ พ่อมักจะคุยแต่เรื่องเงินเป็นหลัก แล้วมันจะทำให้ใหม่เสียความรู้สึก ใหม่เองไม่อยากจะรู้สึกแบบนี้กับคุณพ่อ ใหม่เลยเลือกที่จะไม่คุยและส่งเงินให้คุณพ่ออย่างเดียว ส่วนคลิปที่คุณพ่อกำลังป่วย ใหม่ไม่ทราบว่าคุณพ่อรู้ตัวหรือเปล่า ว่ามีคนถ่ายคลิปตอนตัวเองป่วยเพื่อนำมาใช้ในโซเชียลแบบนี้ ถ้าคุณพ่อไม่รู้ใหม่ก็เป็นห่วงมาก ใหม่สงสารคุณพ่อ เพราะตอนนี้นอกจากโรค alcoholism พ่อก็สุขภาพไม่ดีเลย อายุก็เยอะมากแล้วด้วย ถ้าวันหนึ่งคุณพ่อจะกลับมาใหม่ก็พร้อมมากๆที่จะรับพ่อมาดูแลในฐานะที่ใหม่ก็เป็นลูกคนหนึ่ง แต่ใหม่เองก็ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วจริงๆ เพราะคุณพ่อก็มีครอบครัวของเขาแล้ว ใหม่จึงทำได้แค่ส่งเงินไปช่วยดูแลในเวลาที่เขาต้องการ ครอบครัวใหม่ตอนนี้มีแค่แม่ที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว กับน้าที่เป็นน้องสาวแม่ที่คอยดูแลใหม่ แต่ก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆ เพราะถึงแม้ตอนเด็กๆใหม่จะเติบโตมาโดยที่ไม่มีพ่อ แต่ใหม่ก็ไม่ได้รู้สึกขาดอะไรเลย ในวันที่หนูป่วย ในวันที่หนูร้องไห้ ก็มีแม่กับน้า สองคนนี้ที่คอยอยู่เคียงข้าง ให้ความรักและให้กำลังใจใหม่มาตลอด ส่วนสำนักข่าวที่เอาข่าวมาเล่นเป็นสำนักแรก ใหม่เข้าใจนะคะว่าพี่ต้องการ engagement ก็คือต้องการให้มีคนเข้ามาดูเยอะๆ แต่ถ้าพี่จะสอบถามหนูก่อนที่จะไปลงแขวนว่าเป็นมดวก ทิ้งพ่อ จะดีมากเลยค่ะ เพราะตอนนี้คนที่รู้สึกเสียใจคือทุกคนที่อยู่รอบตัวหนู โดยเฉพาะคุณแม่ค่ะ ในวงเล็บ แต่ก็ดีใจนะคะที่สุดท้ายพี่ก็ทักมา ถ้าทุกคนหยุดแชร์เรื่องนี้ได้ใหม่จะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกคนในครอบครัวเจ็บปวดกับเรื่องนี้มากๆ รวมทั้งคุณพ่อด้วย ใหม่สงสารคุณแม่และคุณพ่อ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจ และขอโทษที่ต้องมาฟังเรื่องวุ่นวายภายในครอบครัวของใหม่ค่ะ สาเหตุที่อุ้มทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ เป็นเพราะว่าอุ้มเป็นคนหนึ่งที่ถูกถามจากคนทั่วๆไปที่เขาไม่ได้ติดตามข่าวสารทุกวันว่า เฮ้ย เรื่องราวของใหม่ดาวิกาเป็นไงวะ ตกลงแล้วเขาเป็นดาราทิ้งพ่อจริงเหรอ เอ้ย เขาดูรวยมากเลยนะ ทำไมเขาไม่เลี้ยงพ่ออะ ก็เลยต้องการที่จะเอาสิ่งที่น้องใหม่โพสต์ออกมาในความเป็นจริงในมุมของน้องใหม่ ออกมาทำคลิปนี้ให้ทุกคนได้เห็นนะคะ บางครั้งเวลาที่เราแสดงความคิดเห็นอะไรไปในข่าวต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นกับดารา ที่เรามองว่าเขาเป็นบุคคลสาธารณะ เราอาจจะลืมไปนะคะว่าเขาก็เป็นคนเหมือนกับเราเหมือนกันค่ะ แล้วแค่ตัวอักษรไม่กี่ตัว บางทีมันกลายเป็นมีดที่เข้าไปทิ่มแทงจิตใจของคนที่อยู่รอบๆข้าง เหมือนอย่างที่น้องใหม่บอกนะคะว่า ตอนนี้คนที่เสียใจที่สุดก็คือคุณแม่ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ขออนุญาตเป็นการให้กำลังใจน้องใหม่ แล้วก็เป็นการช่วยกันประชาสัมพันธ์ว่า ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเขา ที่เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย มันเป็นอย่างไร ไม่อยากให้ทุกคนทำบาป แล้วก็อยู่ๆก็โดนฟ้อง มาไหว้สวยอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะคะ สมัยนี้ เป็นห่วงค่ะ